รถไฟขบวนพิเศษนะครับนำเที่ยวนะครับ เก้าศูนย์เก้า นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางน้ำตกนะครับกำลังลอด สะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ขบวน เก้าศูนย์เก้า นะครับ พ่วงขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็มาแยกกันที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นรถนำเที่ยวนะครับ กรุงเทพสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ ส่วน เก้าศูนย์เก้า นะครับกรุงเทพน้ำตกนะครับกำลังจะ ผ่านบริเวณชุมชนบ้านสวนกล้วยนะครับ เราจะเห็นว่าขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับกำลังตามมานะครับด้านหลัง นี่นะครับขบวนนำเที่ยวนะครับขบวนพิเศษ นี่นะครับกรุงเทพน้ำตกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ เก้าศูนย์เก้า ลากพ่วงมากับขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาแยกร่างกันที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับอีก อีกครึ่งหนึ่ง มา ปลายทางสถานีน้ำตกน้ำตกนะครับแล้วอีกครึ่งหนึ่งปลายทางสถานี สวนสนปฏิพัฒน์นะครับ อันนี้ขบวน เก้าศูนย์เก้า นะครับ มาแยกกันที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เก้าศูนย์เก้า พ้นโค้งหลังวัดดอนตูมไปแล้วครับมาดู เก้าหนึ่งหนึ่ง กันครับ นี่นะครับ ถ้าใครติดตามรถไฟก็จะรู้นะครับ ขบวนนี้มีทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับ ขบวน เก้าศูนย์เก้า อันนี้ขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แยกล่างกันที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับห่างจากตรงนี้สองกิโลเมตรนะครับ แล้วก็แยกไปสายตะวันตกหนึ่งขบวนครับแยกลงสายใต้หนึ่งขบวนนะครับ นี่นะครับขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับกรุงเทพ สวนสนปฏิพัฒน์นะครับ ตอนออกจากกรุงเทพมาด้วยกันนะฮะลากพ่วงกันมานะครับ แล้วก็มาแยกล่างที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เมื่อกี้ขบวน เก้าศูนย์เก้า ไปแล้วนะครับ อันนี้ขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วตอนเย็นนะครับถ้าเวลามาตรงกันนะครับก็จะมาต่อขบวนกันที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับแล้วก็ลากกันเข้ากรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ